สวัสดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel ด้วยพี่น้อง วันนี้สิพาพี่น้องเข้าสวนอีก สิ อันนา ปลูกยะนางแล้วก็ปลูกหัวกระเจียวที่ขุดมานะพี่น้อง เพราะว่า เอาไว้โดนยามันนะ หมูโทรไปเลยส่วนไปไสนอบัดนี้ ฮัลโหล
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
ไปสวนหาเฮ็ดดอนแดง
นอนแดง มันออกบ่แหละ
ทางหน้ากูหั่นเด้ เอา อีพอว่าเมื่อวานเขาก็ได้ซ้ำกระตา
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดผึ่งเฮ็ดดินเฮ็ดลังแลนี่แหละ
เออ ไปก็ไปมาไหมมาสู่กูโลด
กูกำลังสิไปสู่โอเค เฮ็ดผึ่งดอกขาวๆอีพอวะเข้าไปว่าอันอีพอ
เออ โอเค
โอเค เฮ้ยเฮ้ย
นั่นเห็นว่าพี่น้อง <laughs> ลายมันไปเดี๋ยว ปลูกผักอันนี้ทาก่อนดอกกระเจียวทันปลูกอยู่บ่เนี่ย ตัวนี้สิปลูกไว้อยู่นี่แน่เพื่อว่าปลูกอยู่เทิงแล้ว มันบ่รอดก็ยังว่าอยู่นี่เฮาได้รดน้ำหั้นเนาะมันไกลน้ำนะพี่น้องก็เลยว่าสิปลูกสวนนี้แน่แล้วก็ปลูกสวนเทิงแน่เคี่ยวปลูกก่อน จักสิปลูกบ่อนได้บ่อนยาพี่น้อง เพราะว่า อิหยังอันนี้ไผมาปลูกซินี่ ไผมาปลูกกกมะม่วงซินี่ ยานางนี่มันหากเลิกเนาะ สมพอมันยัง หลอดในพื้นที่แห้งแล้งนะพี่น้อง ก็สิปลูกหลอกๆเลิกๆ มื้อนี้ว่าสิพักหาเห็ดหมู่ก็มาสวนไปหาเห็ดอีกแล้ว ก็สิเอาลงหลายต้นได้กันตาย ต้องเอาน้ำมาหดใส่ก่อน ตัวหนึ่งพังไว้หายั่งอยู่พี่น้องหลายมื้อเลย คือสิหลอดอยู่ ตอนนี้มาหอดปลาเลยพี่น้อง ปลานี่ก็เป็นปลาแถวเฮามาหาหน่อไม้หั้นนะ บอกเพิ่นเลย วันนี้อย่าไปไกลกันเด้อ <laughs> อย่าลงปลาไปหอดบ่อนเขาตกน้ำทางนี้แหละเขาจะตกน้ำเนาะพี่น้อง นี่ก็เอิ้นว่าดอนแดง ดอนแดงทิพย์ก็สิคิดว่าสิอยู่บ้านดอนแดงบ่แม่น ดอนแดงนี่เป็นชื่อดอนอยู่ทางบ้านดงบูนพี่น้อง ดงบูนแถวๆนา เบิ่งดูว่าสิได้เฮ็ดหยังมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้แม่นมาหาเฮ็ดพวกเฮ็ดดินเฮ็ดนาแลเฮ็ดถ่านเฮ็ดโคกอิหยังแบบเนี้ย บ่แม่นเฮ็ดละโงกอันนี้บ่แม่นป่าเฮ็ดละโงก แต่ว่าฝนก็บ่ตกหลายมื้อแล้วดินมันก็อยากแห้งแล้วเฮ็ดก็บ่อยากออกแล้วแหละ เป็นเฮ็ดถ่านแล้วพี่น้อง เฮ็ดมันก็บ่อยากมีแล้วเนาะเดี๋ยวนี้มันหลายมื้อแล้วเด้ เฮ็ดถ่าน นี่กูเห็นเฮ็ด ถ่านอันนี้เจ้าว่ามีอีกบ่จัก พี่น้องงามบ่ ไง นี่เฮ็ดถ่าน ออกมาแต่ป่าแล้วพี่น้อง <laughs> ไม่รู้ได้
บ่เฮ็ดเจ้าจำดอก มันมานั่งกินข้าว
ได้เฮ็ดเพิ่น มานั่งกินข้าวแล้วก็เมื่อเนี่ย คือมองแผนโมไดอันโฮโซมโฮนึงว่า
มาส่ง เดินทางเข้ามา เห็นร้านเอา ว่าเห็นร้านเอาสุดก่อน
แล้วพี่น้องกินข้าว
มากินข้าวกินข้าวแล้วเมื่อ แล้วก็มา จักให้มันออกเดินได้
นอนได้สักเท่าไหร่ นอนได้ก็ตอนนี้
แต่ว่าเดี๋ยวมันมีเดินต่อเข้าไปทางไหน มาพอประกาศเราเข้าไปเขาบอกเคยมา
หลังจากที่หาเฮ็ดบ่ได้พี่น้องตอนนี้ก็ออกมาแต่ป่าแหละ แล้วก็มาแวะสวนเพื่อนมาดูนี่ หน้าแสงเพิ่นนะเด้พี่น้องแล้วเพิ่นก็มา เก็บบักแกงบักเขือบักเพชร เอาไปไว้ขายเนาะแต่ละมื้อหมู่ที่มาก็สิหาแบบว่าเครื่องมาขายสินะได้หยังเราก็เอามาขายมื้อนี้เพิ่นก็ ซื้อแมงอี้แหน่ แมงอี้แมงจักจั่นนี่นะพี่น้อง แมงอี้ แมงอี้แมงจักจั่น เขาเจ้าก็สิไป ขายตอนนี้หมู่พูน ไปเก็บ อันน่ะ มะเขืออยู่พุ่นผู้ใด เขาเจ้าปลูกไว้ตามหน้าแสงไงพี่น้องแล้วก็เก็บ เมื่อนี้ที่กะ สิเข้าสวนอยู่ ว่าสิปลูกอันนี้มะเขืออยู่พี่น้องยังบ่ทันได้มะเขือลงมะเขือก็มีอยู่ในหันนะแต่ว่าอัน มะเขือที่ทิพย์ว่าสิเอามาปลูกบ่ทันได้ปลูก เถื่อก่อนหันน้ำแห้งได้บ่ทันได้ปลูก แต่ฝนตกดุนี่บ่ค่อยได้อยู่ บ่ <laughs> ทันได้ปลูก ฝนตกดีแล้วก็น้ำก็ ค้างพี่น้อง เขาอันนี้ค่ะเป็นเขาที่ว่า หลังจากเกี่ยวแล้วนะพี่น้องมันก็เป็นลูกเขาที่ว่าเกิดมาใหม่ แล้วก็ หมูหวานใส่น้ำปีกายนี่บ่ได้หว่านใส่มีแต่เขาเกิดซื่อๆพี่น้องได้50 สอบ เขาเกิดซื่อๆนะ ปีนี้เพิ่นหว่านเขาใส่น้ำดูหมกเพชรเป็นตากัดกะปิขนาด ปลูกยาวไปตามคะน้า เพราะว่าแถวนี้น้ำบ่ท่วมเลยพี่น้องเขาเจ้าปลูกได้ บ่คือดินเฮาอยู่ หนองอันนั้นนะ มันบ่ได้ มันน้ำท่วม ป้าบักเพชร ดกอยู่เด้ เพชรเรา อยู่เฮือนฮักกะลังหมากใหม่อยู่เฮือนกะ มีแต่หน่วยงามๆเลย มันคือบ่เป็นแมงเนาะ บัดปลูกอยู่เฮือนนั้นมันคืออยากเป็นแมง หรือว่ายามฝนแล้วบ่เป็นบ่ตอนนั้นเป็น มีแต่หน่วยเป็นตากัด มักถั่วตั้งแต่ตอนผุนยังๆอยู่ ถั่วปลอดสารพิษ ดูพี่น้องต้นมะเขือเพิ่น ถั่วกรอบอ่ะนะ ดูมะเขือ หาเก็บมักถั่ว มักถั่วอยู่เฮือนก็กำลังดอก มันบ่มีงัวมีควายอยู่พี่ เลาะเก็บ มันเป็นแมง <laughs> ถั่ว ถั่วแต่รุ่นแล้วพี่น้อง ป้าสะอ่อนอันนี้เพิ่น คิดว่าก็บักเขือ อยากได้เบี้ยมันไปปลูกอยู่มันดับ ยังบ่เบี้ยมัน
เฮ็ดให้กูเบิ่งก่อน
อยากได้มาปลูกอยู่ได้มืดแล้วมาแข่งกิน มันดับพี่น้องมันแห้งแล้งเลย นี่เน่า เน่าซ้ำ ปลูกพอได้เก็บขายเลยเนาะ
บ่ได้เงินซื้อน้ำมันรถ
บ่ได้เงินซื้อน้ำมันรถ
แต่อันยามแล้ง
บ่ฮู้ว่าอยู่นี่ก็มีมะแข้ง
บ่ต้องสิเป็น ตรงดินมันแข็งเนาะ เต็มคุพอดี
ต้องเอามีดตัดนะมันงาม
ซื้อมามีดมันก็บ่
มีดกระทิมมาอยู่กับพุ่น มันจังบ่ซ้ำ พี่น้องออกมาแล้วทิพนอนหาจนตื่นนึงเลย <laughs> มาดูเพิ่นไปเก็บ
มาไปเก็บผักเลย
เอ้าใช่คือว่าไปเก็บบักเพชร ใช่ได้ขู่ฮะ มีแต่หน่วยงามๆไปตายจากกัดอัน ตุ่มข้าวเปียกเนาะ ข้าวปุ่นงามเลย อยากเฮ็ดข้าวปุ่นกินอยู่ ปลาตัวซ่อนผัก บางอื้อว่าตัวน่ะ
มันมาอื้อ
มาอื้อมักบัว โพดลงมาเนี่ย
มันบ่มีเครือไปมา
ตอนนี้ก็มาเฮือนแล้วพี่น้อง จะกินแกงอันหน่อไม้ก็เลยว่าแม่นิชา ไปเอาหน่อไม้มาแกง ลำเดียวพอเลย ลำเดียวพอเลยพี่น้องหน่อไม้กิมสุง อันนี้จะได้ FC ถามว่าแม่นไผได้ตูนอันนี้นั่งตูนค่ำแต่กี้เพิ่นเคยมาอยู่นี่มาเรียนหนังสือ ตอนนี้ได้ผัวอยู่ไทยตอนนี้เอาลูกมาย่ามบ้าน <laughs> ลูกเป็นไข้ก็เลยมาหาหมอก็เลยมาพักอยู่นี่ ที่เอากกอันนี้มาปลูกเนี่ยเอามาเทือนหมูหอมเปะ มันดับแหละมาปลูกใหม่ มาหน้าเพิ่น มันสิติดบ่ ตอนนี้ค่ะมักถั่วที่ปลูกไว้ค่ะ กำลังเริ่มมาพี่น้องกำลังงามๆนี่ บ่ทันได้ใหญ่ บ่ทันได้เก็บเถื่อ กำลังแตก ช่างพี่เต็ม เริ่มใหญ่เติบละ เจ้าไหนก็ได้เก็บ 11 โมงแล้ว เจ้าไหนก็ได้เก็บเลยพี่น้องแล้วก็ทั้งพูน ทั้งพูนกับมักถั่วทั้งพูนทำมักอื้อ มักอื้อเครื่องมักอื้อ งาม กำลังงามๆเลยอันนี้เป็นงานผักกาดที่ ปลูก ไปหาเห็ดมื้อนี้ก็พอดีได้เห็ดละโงกขาวมาหน่อยหนึ่งพี่น้อง หมู่ได้ ทิพย์ก็เลย เอาไปใส่ทางมักค่ะนะ ทางมักค่ะเริ่มเกิดเสือแล้วพี่น้องเริ่มเป็นเสือลาสีขาวขึ้นมาเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งตัวที่ว่าทิพย์เอาไว้อยู่สวน อยู่บนนี้ก็จะอยู่ในห่มเย็นเลยมันบ่ถึกแดดเลยแถวนี้ FC ว่าถ้าเฮ็ดได้ละ บอกสูตรเด้อ สูตรก็ตามในคลิปเลยพี่น้อง มาเบิ่งพร้อมกันว่าสิเป็นจังไดตัวนี้แทนแทนแทน เอานอน เอ้า คือเป็นนอนจังซี่ มันสิผ่านอยู่บ่นี่พี่น้องเพราะว่าตัวนี้ค่ะมันอยากนอนหลายแต่ว่าตัวเฮ็ดละโงกค่ะเป็นเสือล่าแล้วได้ขาวๆแหละ แต่ว่าตัวนี้คือเป็นจังซี่ แต่มันก็น่าจะได้อยู่ดอกเพราะว่า มันมีปวกนะปวกมันเกิดจากไอ้เห็ดนี่แหละพี่น้องเห็ดเน่าแล้วมันก็เกิดนอนนี่ก็นอนเห็ดนี่ มักไปอีกก่อน แต่ต้นน่ะเป็นเสือล่าขึ้นขาวๆงามๆหรือว่ามันเป็นน้ำแบบว่าสูตรของเห็ดละโงกเลยที่เอามาทดลองเห็ดปวกบ่ แน่ใจ แต่ว่าต้องรอติดตามตอนต่อไป แต่ว่าเสือเห็ดปวกค่ะเสือเห็ดละโงกขึ้นงามขนาดเลยได้ ขาวๆแหละส่วนอันนี้ก็ เป็นหน่อไม้ที่หลวงตาเหล็กส่งมาให้ จากนครนายกก็จะมีไผ่ตรงไผ่ตรงน่าจะแม่นตัวนี้เนาะไผ่ตรงใหญ่เพิ่นว่านี่คือสิเพิ่น เอานะเอาแหนงมันหั้นนะพี่น้อง แล้วก็ตัวนี้เป็นไผ่สร้างมนต์ เพิ่นส่งมาให้มือสองมือก่อน กำลังซ้ำอยู่พี่น้อง ส่วนตัวนี้ ก็เป็นไผ่เลี้ยงน้องที่ทิพย์ขุดมาลองซ้ำเบิ่ง ส่วนนี้เป็นเบี้ยมะขุงเบี้ยมะขุงที่ทิพย์กะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเบี้ย มะม่วงป่าที่สิเอามาปลูกแล้วก็ที่เอามาไว้ตอน ใส่กับ พันธุ์อื่นแบบว่ามันทนแล้งได้หั้นนะ ทิพย์ก็เลยว่าสิเอามะม่วงป่านะ มาทดลองปลูกในที่แห้งแล้ง แล้วก็สิเอา พันธุ์มะม่วงอันอื่นที่เราอยากได้เราก็มาต่อใส่เลย ลองเบิ่ง ลองวิชา ผ่านหรือบ่ผ่านอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้ก็เลือดท่วมต้นพี่น้องทิพย์สิเข้าป่าไปขุดเอาจอมปลวก ส่วนนิสาไปแต่ว่านิสาสิไปตลาด
เลาะขุดจอมปลวกหลายโพนแต่ว่าก็บ่ได้พี่น้อง ทิพย์ก็บ่รู้ว่าขุดจั่งใดก็เลยไปเบิ่งอยู่ในเน็ตอ๋อมันขุดแบบนี้ขุดอยู่ใน ใต้จอมปลวกลงเลยเนาะจึงจะมีเจ้าหั้นนะพี่น้อง บ้านทิพย์เอิ้นว่ารังเนาะแต่ว่าอยู่ไทยเอิ้นว่าจาวปลวกก็เข้ามาขุดอยู่ในป่าช้าพี่นะพี่น้อง ก็เสียวๆอยู่ได้เข้ามาคนเดียวแบบเงียบสงัดเลย <laughs> โทรหาไผก็บ่ติดว่าอยาก ให้มันมีสายค้างไว้มันจึงพอได้มีคนลมแต่ว่าโทรหาไผก็บ่ติดพี่น้องก็เลยก็ค่อยๆขุดเอาแล้วก็ฟ้าวออกมา
นี่พี่น้อง ในการ เฮ็ดเสื้อเฮ็ดหั้นนะพี่น้องมันยังบ่ทันได้จบในขั้นตอนนะ อีกประมาณสัก3 วันเราก็สิได้มาใส่ซื้อไอ้น้ำจุลินทรีย์เจ้าปวกเนาะแต่ว่าน้ำจุลินทรีย์เจ้าปวกของทิพย์นะมันยังบ่ทันได้มี ยังบ่เคยเฮ็ดขนาดอันนี้ทิพย์ก็ บ่ได้ฮู้ได้ว่าเอิ้นเจ้าปวกแต่ก่อนนะอันนี้เอิ้นหั่งปวกเนาะบ้านทิพย์เจอหั่งปวกพี่น้องแล้วก็บ่ฮู้ว่าต้องไปขุดจังได กะทิพย์ก็มา search เบิ่งวิธี เฮ็ดน้ำหมักจุลินทรีย์เจ้าปวกแล้วก็ search หาว่าเจ้าปวกขุดจังได๋หั้นนะ นี่พี่น้องหลังจากที่ได้มาเราก็สิมาเฮ็ด เสื้อ จุลินทรีย์เจ้าปวก เนาะทิพย์ก็ได้มาประมาณ1 กิโลพี่น้อง ก็สิใส่น้ำประมาณ100 ลิตร ปวกครบ ปวกครบมันได้ปวกมานำ ก็ ปวกนี่ทิพย์สันออกแน่แล้วนะแต่มันก็มีตัวติดมาอยู่ คือ วิธีเฮ็ด น้ำหมักจุลินทรีย์เจ้าปวกนี่ก็ ต้องมีข้าวสุกอีกพี่น้องก็คือเป็นข้าวเจ้า เราก็ สิไปเอาข้าวเจ้ามาใส่อีก ส่วนผสมก็ง่ายอยู่มีแต่เจ้าปวกแล้วก็น้ำแล้วก็ ข้าวนี้อาศัยว่าเป็นถาดแป้ง ทดลองนะพี่น้องว่ามันสิได้บ่ ก็เทินว่าไปหาเห็ดไก่เอาแถวว่า เสื้อเห็ดนี่ทิพย์ก็ ไปหาลายมือเติบได้พี่น้องกว่าสิได้มาเฮ็ดเสื้อเห็ดได้นี่ บ่ง่ายเลย ตอนนี้ก็คิดว่าสิไปแล้วก็ หาซื้อ เสื้อเห็ดหาซื้ออันเห็ดมาผู้ใดเขาเจ้าขายเขาก็ ซื้อเอาเห็ดบ้านหั้นนะแต่ว่าที่มาไปกับหมู่ก็ซื้อมาขายหั้นนะพี่น้องทิพย์ก็เลยว่า บ่ได้ซื้อ ส่วนหลายก็สิเป็นเห็ดปวกที่สิหามาแบบเละๆเน่าๆทิพย์ก็เก็บมา เพื่อที่จะมาเฮ็ดทั่วเสือนั่นแหละพี่น้อง เฮ็ดทั่วเสือเห็ด ก็ง่ายอยู่เนาะเฮ็ดน้ำจุลินทรีย์จาวปลวกนี่พี่น้อง เราก็สิหมักไว้ประมาณ 7 วันก็ได้ก็ใส่ได้ตามสูตร เห็นในเน็ตบอกว่ามีประโยชน์หลายแบบเราสามารถเอาไป รดต้นหมอกต้นไม้หยังกะ บำรุงดินบำรุงพืชได้ดีเป็นฮอร์โมนเป็นหยัง หั้นนะ แต่อันนี้ที่หมักเพื่อที่จะมา เฮ็ดเสื้อเฮ็ดพี่น้อง ขยำขยำ ขยำให้เขาแตกเนาะ เราต้องใส่ เขา เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนว่าเขาหุงไว้ถ้าเขาหุงให้หรือยัง ขุดมาอยู่ห้างเดียว ก็บ่ได้เอาหมดพี่น้องเอาพอ เต็มขู่แล้วก็มา ก็ซ่องซ้ำบอนอยู่ แต่ว่าไปได้อีหลีบอนเดียวตอนทำอิฐก็บ่ฮู้บอนขุดเด้ ขุดอ้อมโพนเนาะที่แท้มันต้องขุดโพนเลยหั้นนะ อ๋อประมาณนี้ หิวข้าวแล้วพี่น้องก็เดินกินข้าวเลยมื้อนี้แกงหน่อไม้ สิไปเอาข้าวหุงมาใส่ก่อน ว้าจะแม่นฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อน ผมพันยาบันยังเลย <laughs> ตอนนี้ได้ข้าวจ้ามาแล้วพี่น้อง หุงใหม่ๆฮ้อนๆเลย สดๆร้อนๆตะกี้ว่าสิเอาเป่าพัดลมมันคือสินานเย็นว่าสิเอาน้ำใส่แต่เป็นน้ำเค็มคันสิเอาน้ำกินกะ มันสิเป็นน้ำคลอรีน ก็เลยว่าสิไปเอาน้ำหนอง เพราะว่า ถ้าเอาลงแบบว่า ร้อนๆเลยยันว่ามันสิ พิสูจน์ จุลินทรีย์สิตายซ้ำแล้ว เรียบร้อย นี่พี่น้องเขา ประมาณ เอ้าลืมเขาประมาณถึงกิโล เจ้าปวกอัน1 กิโล ลืมนี่ต้องเอามาใส่อีก ต้องหนึ่งคือกัน เดี๋ยวต้องหุงใหม่อีกพี่น้อง
ออกแต่สวนมาก็พอดีเป็นตอนเที่ยงพี่น้องก็ออกมาก็หุงข้าวปะไว้แล้วก็ทิพย์ก็กินข้าวมื้อนี้คือจะกินแกงหน่อไม้พี่น้องบ่ได้กินหลายมื้อแล้วเป็นอาทิตย์แล้วมั้งก็เลยให้แม่นิชาไปสับเอาหน่อไม้มาแกงรู้สึกว่ามื้อนี้แมงวันหลายเป็นพิเศษเพราะว่ามีปิ้งซี้นนำหั้นนะพี่น้อง กินข้าวร้อนๆ กินข้าวแล้วก็พอดีข้าวก็สิสุงหุงสุกแล้วเราจั่งสิไปสวนอีกรอบหนึ่งพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันมื้อนี้หมู่ทิพย์ว่าสิมากินนำแต่ว่ายังบ่ทันเห็นมาแต่ว่าโทรบอกเพิ่นแล้ว
มากินข้าวนำกันพี่น้องเมื่อกี้ไหม้อยู่กับพูน
แกงหน่อไม้
แกงใหม่ เมื่อกูบอกมาหอดพี่เลยไปสตอเข้าภาษาไปขุดเจ้าปัวคุณนะ
เบิ่งสิไปเอาจอกใหม่ให้มาเบิ่งตัวนี้คัดว่าเป็นอันนี้เด้เพราะว่า3วันมันสิขึ้นเสือล่าอันนี้ก็เริ่มเป็นแล้ว
สิได้เริ่มเป็นเชื้อรา
มันเริ่มเป็นแล้ว
เฮ็ดละโงกบ่นี่
เสือล่าเริ่มขึ้นแล้วเด้ คืนเดียว หอมเนาะ
บ้านเห็ดลาว
หอมเริ่มเป็นเสือล่าแล้วพี่น้อง
เอาเขาใส่เขาดิ
อีก3 มื้อมาเจอกัน อันนี้เขาสวยอีก ครึ่งกิโล คันเราใส่เจ้าปวกครึ่งกิโลก็ต้องใส่เขา1กิโลคันเราใส่เจ้าปวกครึ่งกิโลเขาก็ ต้อง ครึ่งกิโลถ้าใส่เจ้าปวก โลหนึ่งก็ต้องเขาโลหนึ่งคือกัน ผักบีบเขามันแตก มักไว้17 7 วัน 54 วัน บ่ได้ใส่หยังเลยนะพี่น้องนอกจากเจ้าปวกกับ เขาเนี่ย เรียบร้อยสำหรับน้ำซอปวกเขา อันนี้ก็เบิ่งสูตรจากในเน็ตมา <laughs> อันนี้ก็คือ ภารกิจในมื้อนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็สิขอตัวพักผ่อนก็ได้พี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนหลายๆที่ติดตามเป็นกำลังใจให้เดือนมาพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี